อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่า ช่วงที่ผมเป็นเด็ก มันมีเรื่องที่ตลกแล้วก็เกือบจะทำให้ทรัพย์สิน เสียหาย เริ่มเลยแล้วกัน ก็คือตอนนั้นผมเรียนน่าจะเรียนอยู่ประมาณประถม แต่จำไม่ได้ว่าเรียนอยู่ประมาณชั้นไหน ยังเด็กอะครับ ประมาณสักไม่ถึงสิบขวบ ตอนนั้นน่าจะเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ เพราะว่าเหตุเกิดประมาณน่าจะประมาณช่วงช่วงกลางวัน อ่า ตอนนั้น ต้อง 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 ต้องเล่าก่อนนะ ตอนนั้นคือมันเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งที่ต่างจังหวัดเนี่ยมัน มันจะแล้งมาก แล้วก็ใบไม้หรือว่าหญ้าอะไรตามพื้นเนี่ยมัน มันจะแห้ง พอหญ้าแห้งอะไรอย่างเงี้ย มันก็ติดไฟง่าย แล้วทีนี้ ด้วยช่วงนั้นผมเป็นเด็ก แล้วทีนี้ก็ด้วยความซน ไม่มีอะไรทำ ปกติผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆครับ เล่นมันเด็กสมัยก่อนนะยุค เก้าสิบ อ่า ตอนที่ผม อ่า ประมาณสัก สิบ ขวบนี่ก็ประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าห้า หนึ่งเก้าเก้าหก ยังเป็นยุค เก้าสิบ นะ เก้าสิบ กลางๆ แล้วทีนี้ก็เด็กวัยรุ่นก็ไม่มีทำอะไรครับช่วงนั้น ก็ตรงนี้ก็ฟังเพลง เล่นลูกแก้ว กระโดดยาง อะไรประมาณเนี้ย แต่วันนั้นด้วยที่ความเพื่อนๆ ไม่รู้ไปไหนนะครับ แล้วเราก็เล่นคนเดียว แล้วทีนี้ละแวกบ้านผมเนี่ย เขาจะทำนาเกี่ยวข้าวกันหมดแล้ว แล้วทีนี้ก็มันก็จะเป็นแบบทุ่งนาที่มันมีแต่ตอซังข้าว หรือเขาเรียกว่าข้าว อ่า ข้าวที่เกี่ยวไปแล้วครับ มันเหลือแต่คล้ายๆตอซังนึกภาพนะ ไอ้ยอดนี่มันโดนหั่นไปแล้ว แต่ก่อนเขาเกี่ยวมือนะครับ รถไม่ค่อยนิยม เกี่ยวมือกัน แต่ผมจำไม่ได้ว่าเกี่ยว เกี่ยวเอาแรงหรือว่าจ้างนะ หรือว่าลงแขกกันไม่รู้ด้วยความที่เป็นเด็กนะครับ ไม่ค่อย ไม่ค่อยสนใจอะไรเรื่องพวกนี้ เล่นอย่างเดียวเลย และทีนี้ผมก็ไปหยิบ อันนี้จุดไคลแม็กซ์แล้วครับ ไปหยิบ อ่า ไฟแช็ก ผมจำไม่ได้ว่าเป็นไฟแช็กหรือว่าไม้ขีดนะ ไม้ขีด ไม้ขีดที่แบบ จุด จุดแล้วมันแชะอย่างเงี้ย แชะอย่างเงี้ย แล้วก็ เอาไป แถว อ่า ไป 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 ไปจุดตอ ตอซังข้าวนะครับ ไปจุดเล่น กะว่าจุดแป๊บเดียว แป๊บเดียวแล้วก็ดับ กะว่าดับทันน่ะ ยังไงก็ดับทัน เพราะว่ามันแบบ แค่แบบจุดเล็กๆเองอะ แต่ว่าลืมไปนะครับว่าหน้าแล้งเนี่ย ลมมันจะแรง แล้ว แล้วนึก นึกภาพตามนะ ตาม ตาม อ่า ตามภาพนะ คือเวลาลม ลมมันแรงใช่ไหมครับ พอลมมันแรงปั๊บ แล้วมัน โดน โดน โดนเชื้อไฟอะไรหน่อยหนึ่งเนี่ย มันจะลุกพึบเลย คล้ายๆโดนน้ำมันราดอะ แล้วทีนี้ไอ้ตอซังข้าวเนี่ยมันแห้ง ด้วยความที่มันแห้งแล้วเวลาโดนลมปั๊บเนี่ยมัน มัน มันจะลุกไวมากเลยครับ เหมือนฟางอะ เหมือนไฟไหม้ฟางมันเร็วมากเลย พอ พอไหม้แล้วทีนี้มันเชื้อเนี่ยมัน มัน มันค่อนข้างจะลามเร็ว เพราะว่า พอมันลุกปั๊บแล้วมัน มัน มันลาบไปเลยครับ มันลาบ มันลาบ มันไฟมันลามเลย พอผมลองจุดปั๊บ แต่ไม่ได้เตรียมน้ำอะไรนะ ผมไม่ได้เตรียมน้ำอะไรเลย กะว่าจุดปั๊บแล้วก็หาไอ้ไม้อะไรหรืออะไรมาตีตีตีเอา แต่ทีนี้พอจุดปั๊บทีนี้มันลามเลย ลามยาว ลามยาว รอบเลยครับทีนี้ ก็ไม่รู้จะทำไงด้วยความตื่นเต้น ก็ไปเรียก เรียก เรียกคนแถวบ้าน มาช่วยกันดับ ผมจำไม่ได้ว่ามีใครแต่เยอะครับ โอ้โห ร่วมสิบคน ดับ เอาไม่ทัน เอาไม่ทันจริง เพราะมันลาม ลามไปเรื่อยๆ ทีนี้พอมันไฟมัน โอบล้อม บ้าน บ้านพ่อผมสร้างไว้นะครับ แต่ว่าท่านไม่ได้อยู่ ท่านมาทำงานที่กรุงเทพ ท่านพ่อกับแม่ผม สร้างไว้ แต่ว่าไม่ได้อยู่มาทำงานที่กรุงเทพ ที่ที่ปทุมนะครับ แล้วทีนี้พอมันไฟมันล้อม ล้อมบ้านแล้ว ก็เอาน้ำมาดับรอบๆบ้านแทน ป้องกันไว้ เพราะว่าไฟมันจะเข้าบ้านแล้ว ก็ ก็ได้ผลครับ คือไฟมัน มัน มัน มันมาแค่ตรงนั้นจริงๆ แต่ก็ทำระยะเผื่อไว้เยอะนะ เอาน้ำลด ตอนนั้น น้ำค่อนข้างจะสะดวกสบายแล้วครับ รู้สึกว่า จะมีปั๊ม ปั๊มน้ำแล้ว เริ่มมีปั๊มน้ำ แต่ก่อนไม่มีปั๊มน้ำนะ ผมจำได้ จะอาบน้ำทั้งทีนี่ต้อง แบก แบกน้ำ เอา ไม้ยาวๆแล้วก็เอากระป๋อง ทั้งสองข้างมาแบกอย่างเงี้ย เอามาใส่ตุ่มถึงจะอาบได้ แต่ตอนที่ผมเกิดเนี่ยมีมีรู้สึกจะมีไอ้นี่แหละ ปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ฉีดฉีดรอบๆบ้าน ไม่งั้นนะไหม้ไหม้บ้านแน่นอน แต่รอบๆรอบๆบ้านนี่เตียนหมดเลยนะครับไฟมันไหม้หมดเลย รอบๆบ้านนี่ไม่เหลือเลยเพราะไฟมันตอนลมมันเข้ามาเนี่ย ปกติ ปกติมันจะไปอีกทิศหนึ่งใช่ไหมสมมุติว่ามันไปทางทิศใต้แล้วกันไฟแต่ทีนี้มันไม่ได้มาทิศใต้ครับมันมันพุ่งมาทางทิศเหนือมันจะเข้าบ้าน มันมามันมาตามลมลมมันพัดมาทางไหนไฟไปตรงนั้นนะครับ ทีนี้มันก็จะเข้าบ้านแต่ทีนี้ก็เอาน้ำป้องกันคือถ้า คือถ้าผมอยู่คนเดียว ไม่ไม่มีผู้ใหญ่หรือว่าอะไรใครเลย รับรองบ้านไม่เหลือแน่ เกลี้ยงแน่เลยครับ ผมจำได้นะว่า หลังนั้นอ่ะ พ่อหมดไม้ไปเยอะ ไม้เยอะมากเลยครับไม้ ทั้งหลังเนี่ยมีแต่ไม้ดีๆด้วย โอเคครับ สรุปก็คือบ้านยังอยู่นะ แล้วผมก็โดนด่าด้วยเพราะว่าแต่ก็ด้วยความที่เด็กอะนะ เราก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรครับก็ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ อีกอย่างหนึ่งที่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  น่า จดจำแล้วก็ มันก็ ไม่ควรจะทำนะครับ โอเคสวัสดีครับ